สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะก็สบายดีสวัสดีเด้อมื้อนี้บ่าวจรก็อยู่โคกเนาะพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาเนาะมื้อนี้ก็สิมา เกี่ยวข้าวช่วยพี่เขยเนาะพี่น้องหรือว่าพี่อ้ายเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมีคนเนาะพี่น้องเพราะว่า เอื้อยเพิ่นก็หาก็ออกจากไฟเนาะเพราะว่าเพิ่นก็หาก็คลอดลูกใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่มีคนเนาะพี่น้องเพราะว่า พี่อ้ายเพิ่นก็เกี่ยวคนเดียวเนาะพอดีเพิ่นก็ ไปจ้างคนงานมาสามคนเนาะพี่น้องก็สิเป็นญาติพี่น้องเนาะ สิมาช่วยเกี่ยวพี่น้อง หน้าเพิ่นก็สิเป็นข้าวหน้าว่านเนาะพี่น้อง หน้าก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะส่วนหลายก็มีแต่หญ้าเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย อันนี้ก็สิเป็นเถียงนาเพิ่นเนาะ เถียงไร่เถียงนาอยู่หน้าโคกเนาะพี่น้อง โอ้ลมก็เริ่ม แห้งเนาะพี่น้องมันเริ่มมีลมมีหยังแล้ว จากนั้นก็ฮอดยามลมหนาวแล้วพี่น้อง นี่จะเป็นข้าวในนาเพิ่นเนาะ อันนี้สิเป็น ข้าวดำเนาะตัวนี้พี่น้อง ดำเอากะสีงามเนี่ยเนาะ แต่ซุมพุ่น สิเป็นข้าวเพิ่นว่านเอาเนาะซุมตัวเพิ่นเกี่ยว แถวนี้ก็ เริ่มสิสุกแล้วเนาะพี่น้องกำลังเหลืองเนาะแถวนี้ก็ ข้าวดำมันก็สีงามแน่เนาะ หน้าเพิ่นกะ โบราณเนาะพี่น้อง เพิ่นดำเอาก็สิประมาณสิบกว่าล่องเนาะพี่น้อง ทางพุ่นน้ำเนาะซุ่มเพิ่นดำ แต่แถวนี้ยังบ่ทันสุกเนาะ เกี่ยวอยู่พุ่นเนาะเกี่ยวข้าวหน้าบ้าน จ้างคนงานสามคนเนาะ จงไว้ให้เกี่ยวนะแม่เด้อ อันนี้วาดแล้วนะซุมนี่ อืม
ของงามไม่ได้หยา
คือแต่ไห้นี่แหละเนาะไก่หั่นปะ ซุมน่ะมันบ่ออกป่ะซุมน่ะ
หยาถ่วมมัน
อืม
เขาบ่แพ้หญ้า หญ้าหลายกว่าเขา
นี่สิเป็นเจ้าของหน้าเพิ่นเนาะ นี่เป็น พี่อ้ายเนาะพี่น้อง อ้ายบ่าวจร นี่เพิ่นก็สิเกี่ยวเป็นพรไว้เนาะ เกี่ยวเฮ็ดเป็นพรเป็นพรไว้เนาะพี่น้อง คุณก็สิเป็นน้องชายกับแฟนเพิ่นเนาะ คุณก็เป็นน้องเคยแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องสาวเนาะ เพิ่นก็หาเกี่ยวได้ลองหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เพิ่นเกี่ยวแต่เช้าเนาะตัวนี้ ลอง เข่าก็มีแต่หญ้าเนาะพี่น้องป้า หญ้าหลายกว่าเข่า เบิดนี่สิได้เข่าจักสอบเด้ เข่าหน้าหวานนี่บ่เป็นตาปานใดเนาะพี่น้อง สู่ดำมาบ่ได้เนาะ หญ้าลาย โอ้ตั้งพี่กับพี่น้องป้า
บ่ยอมทมอยู่ได้เนาะ
แดดก็แห้งเนาะพี่น้องมื้อนี้ใครแน่แต่มีลมเนาะ
ได้มื้อนี้น่ะไปทางทาง
ใครแน่แต่มีลมเย็นมาเนาะเวลาลมพัดมา กับบ่ค่อยฮ้อนปานใดเนาะ
ทางทางทางทั่วนา
เดี๋ยวพอจอนก็สิไปซอยมันเกี่ยวเนาะพี่น้อง
ถ้าเป็นขาวดำที่
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วเนาะพี่น้องหายนี่
บอกคือบอกคือให้ในมันผัดคือต่อรองมันงามเนาะ
นั่นน่ะแม่เราห้างต่อเลยใช่
มันว่าง
ต่ำๆเลยเหรอ
เพิ่นก็พากันนั่งเศร้าเมื่อยเนาะมันฮ้อนแดด
ตอนนั้นมันยังน้อยที่เฮาเดี๋ยวหาจังบ่เห็น
หาหน้าห้างต่อนะ
ใช่
ตอนนั้น
ปุ่น
อ๋อมีหางต่ออยู่บ่
เออแนมไปเห็นบอเนนั่นนะเขา
อืม
สามห้างกระตา
โอ้ใหญ่ปานนั่นเลยบ่
สำกระตาพู้นแล้ว
อ๋อ
มื้อนี้ต้องได้ได้เข้าท้องเล่นท้อง
สามคนนี่เป็น ลูกจ้างเนาะพี่น้อง ยายเพิ่นจ้างมาเกี่ยวข้าวเนาะ
ไว้คนงานกับขี้ข้านพี่น้องเอ้ย
<laughs> พอจรมาซอยเนาะ
จำ ลงเฮ็ดเวียกก็สวย
จ้างวันเท่าไหร่เนี่ย
พันละห้าสิบ
วันละห้าสิบเนาะพี่น้องวันละห้าสิบ
เดี๋ยวสิได้แต่
เป็นเงินไทยกับประมาณร้อยกว่าบาทเนาะ โอ้ยพี่น้องเขา เกี่ยวแลดเนาะพี่น้องสับเนี่ย <laughs> บอดออกบอดบ่ออกเนาะ
บุญมีแม่หนึ่งไปสายนี่เห็นบ่นะมันออกจากทางเห็นบ่
พากันลงเกี่ยวต่อเนาะเศร้าเมื่อยแล้วกะ น้องเพิ่นว่ามีหางต่ออยู่ในกกบกเนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่จอนสิพาไปเบิ่งเนาะเพิ่นว่าหางใหญ่สำกะตา มันใหญ่อีหลีบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่จอนสิไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวบ่จอนสิพามาเบิ่งหางต่อเนาะพี่น้อง อ๋อหางใหญ่เลยพี่น้อง โอ้สำกะตาคือน้องเว้าอีหลีเด้นี่ อ๋อเห็นบ่พี่น้องผู้ ดำๆผู้เนาะอ๋อ ง่ายอีหลี ลูกมันคือสิลายเนาะ อ๋อ แต่พี่อ้ายเพิ่นว่าห้างนี่เขาจองเลยเนาะ เขา ซื้อเอาแล้วเนาะพี่น้องหนึ่งพันบาทเนาะ เพิ่นยังบ่ทันจูดเนาะจักมื้อใดเพิ่นสิจูด เพิ่นว่าบ่เกินสองสามมื้อเนาะพี่น้องเพิ่นจังสิมาจูดเนาะ วิธีเอาต่ออยู่บ้านเฮากะ ส่วนหลายกะมีแต่จูดเอาเนาะพี่น้อง ถ้าบ่จูดก็เอามันบ่ได้เนาะ เอาก็ต้องเอายามกลางคืนเนาะพี่น้องยามกลางเว้นก็บ่กล้าจูดเนาะ พอยามกลางคืนเฮาขึ้นจูดมันก็ ปิดไฟเนาะพี่น้องปิดไฟแล้วเฮาก็ เอาไฟแหย่ขึ้นไปเนาะ แต่กกบกนี่ น่าสิขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องเพิ่นก็น่าสิ ใส่ไม้ แหย่ขึ้นไปเนาะจูดแต่ ข้างล่างขึ้นไปเนาะ ถ้าจะขึ้นกกบกกับป้าเพิ่นพี่น้อง ต้นบักใหญ่เนาะไผ่สิบกาบยืนขึ้นไปเนาะพี่น้องผู้ ยืนขึ้นไปผัดงากิ่งผัดน้อยๆสำเนาะพอดี ขึ้นไปพอดีตกเนาะ เนี่ยใส่ไม้ยาวๆแล้วก็ จุดไฟแหย่ขึ้นไปเนาะ อ๋อ แหม่มันคือสิหลายขนาด โอ้หางบักใหญ่เลยพี่น้องต่อหัวเสือเนาะเขาเอิ้น อ่า หางบักใหญ่เลยพี่น้อง ภาพแบบสีมันมืดเนาะพี่น้อง ตอบแสงเลยเนาะ โอ้เบิ่งตัวจริงนี่หางบักใหญ่เลยพี่น้อง โอ้อยู่สูงขนาดเนาะ ตอนนี้กันแล้วเนาะพี่น้องไห้นี่กัน สิลงไห้อื่นต่อเนาะ โอ้มานี่แดดฮ้อนครับพี่น้อง แค่นี้แต่มีลมเนาะ ลมพัดมากันเย็นแน่ กะสิลงเกี่ยวไห้นี่ต่อเนาะพี่น้อง ไห้นี่กะสิก็คือเลยเนาะ
โอ้ยนี่มีน้ำ
โอ้ไห้นี่เจ้าดำเอาน้ำบ่เนี่ย
นี่ไงนี่แหละ
อ่า ตัวนี้จะดำเอานะตัวนี้หรือว่าแซม
ว่าน
บ่ซุ่มตัวมันงามเนี่ย
ว่านขึ้น
อ๋อ
มันอยู่น้ำเล่นน้ำน้ำไปได้
ตัวนี้ก็สิเป็นหน้าว่านคือกันเนาะ โอ้แต่บนนี้เป็นกอขากเลยพี่น้องสำหน้าดำเนาะ โอ้แถบข้างในงามเนาะ
คืออยู่ว่าใส่เบ็ดกันมีนะ บอกอยู่ก็พอโตยาใช่ไหม
ไฮนี่ก็สีคือๆเลยเนาะ พวกใหญ่อยู่ไฮนี่
มันเย็นแล้วอารมณ์นะ
ลองที่สองก็เกี่ยวใกล้สิแล้วเนาะพี่น้อง เกี่ยวแล้วลองนี่ก็น่าสิขึ้นเนาะ เกี่ยวรอบเศร้าก็สิได้อยู่ประมาณสามล่องเนาะพี่น้อง นี่สิเป็นซุ้มที่เขาเกี่ยวแล้วเนาะ แล้วล่องนี่ก็สิขึ้นพักเที่ยงเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเขาเกี่ยวแล้วเนาะ ตอนนี้ไฮนี่กับพากันเกี่ยวแล้วเป็นทีเรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็สิพากันขึ้นเนาะไปหากินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้อง ขึ้นหาพักเที่ยงเนาะ เพิ่นก็ เพิ่นก็สิขึ้นไปหาตึกแหเนาะพี่น้อง ตึกแหเอาปลามาก้อยเนาะ
ให้ได้ได้ก็หมอ
โอ้โหไห้นี่ ไห้นี่ไม่ได้ว่านบ่
หวานแล้วมันไว้เนี่ย
ปอ ไห้นี่มีแต่หญ้าพี่น้องปอ จนเสียไปนอนต้นข้าวเนาะ โอ้หญ้าลายขนาดพี่น้อง ปีหน้าภาษีดับเนาะพี่น้องปีนี้คือสิหว่านแต่ปีเดียวไว้เนาะ หว่านแล้วมันบ่ได้เนาะพี่น้องหว่านแล้วบ่ได้เข้าเนาะ ก็เพิ่นสิหว่านเพราะว่าคนมันกับบ่มีเนาะพี่น้องคนกับบ่มีหลายเนาะ เฮ็ดนาสองผู้เมียเนาะพี่น้องเพิ่นก็ รถล่างกับบ่มีเนาะ เพิ่นก็เลยหว่านเอา อันนี้สิเป็นข้าวซุ้มที่เพิ่นดำเนาะ ไข่แน่แต่ซุ้มที่ดำเนาะพี่น้องก็เริ่ม ก้มเริ่มหยังเนาะเริ่ม กำลังออกรวงตัวนี้ บางไห้ก็เริ่มชุกแล้วเนาะ โอ้ถ้าเพิ่นหว่านเบิดปีนี้ ข้าวเพิ่นน่าสิบ่กุ้มกินเนาะปีนี้ใครแน่แต่ เพิ่นยังดำไว้เนาะ นี่ก็สิเป็นน้องปลาเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิลงเอาปลาเนาะมาเฮ็ดกินเที่ยง ปลาเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยจักถุงเนาะ บรรยากาศอยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาพี่น้องอยู่หน้าโคกเนาะ เอากระดุ้งสิตึกเอาบ่ เอาแห่ตึกเอา สะดุ้งที่เนาะ ไปตึกปลาน้อย อยู่เชียงหน้าเพิ่นก็มีต้นตะกบนะพี่น้องอ้าต้นใหญ่เนาะ เป็นห่มไว้นางลิ้นเนาะพี่น้อง ไว้นางลิ้นนอนลิ้นเนาะ
โอ้ยเจ้าของมันลอยกินดีกว่า บ่ว่าไกลโพดเนี่ยว่า
มีเตียงนั่งลิ้นน้ำเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อมาก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่าวจอนนำเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง